คือแอนทำงานสองหน้าตอนนี้ แรกๆมันอาจจะ คือแอนอาจจะไปวงใหญ่ด้วยวงใหญ่คือในความรู้สึกแรกๆคือเราก็รู้สึกว่าเรารับเชิญ เออเขาต้องเห็นงานตรงนี้นะเพราะว่ามันคือจุดมุ่งหมายเดียวที่แอนตั้งใจไว้ว่าถ้าวันหนึ่งแอนออกมาจากหมอลำแล้วแอนเป็นศิลปินรับเชิญหรือเป็นศิลปินอิสระแอนจะไม่ทิ้งคำว่าหมอลำคือแอนต้องพยายามหาทางที่จะไปขึ้นวงหมอลำอยู่ อยู่เพราะว่าแอนเกิดมาจากตรงนั้นแล้วแอนยังใช้คำว่า ศิลปินหมอลำอิสระ อะไรเงี้ย คือมันเขาเกิดมาจากหมอลำเขาไม่ได้เกิดมาจากการเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งอินดี้หรืออีหยังสิไหมเข้าใจปะ ก็ เรายังอยู่กับคำว่าหมอลำเราเกิดมาจากคำคนรู้จักเราเพราะหมอลำ เพราะฉะนั้นทิ้งไม่ได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมแอนถึงต้องวิ่งงาน สองหน้า สองงาน อ่ะเพราะความสัมพันธ์ในเรื่องของแอนกับพี่บอยมัน มันมาถึงแบบขั้นนี้ละ มันก็ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือน มันก็เหมือน ตอนนี้มันกลายเป็นหน้าที่ของแอนแล้ว หน้าที่ของแอนที่แอนจะต้องทำ ที่นั่นด้วยเหมือนกันเพราะที่นั่นมันก็คือ คือครอบครัวของแอนเหมือนกันคือครอบครัวของแอนเพราะแอนอยู่กับพี่บอยแล้วอ่ะถูกไหม แล้วก็ มันมันมันคือมันคืองานของเรา มันคืองานของเราที่เราจะต้องช่วยกันละตอนเนี้ย อืม เราสอนแอนตลอดว่า เป็นหัวหน้าเขาคือเขาต้อง เราต้องเหนื่อยกับเขาเราต้อง เราต้องทำ เราต้องวางระบบเราต้องวางแผน ในทุกๆอย่างคือคือแอนมีอะไรก็จะปรึกษาพี่บอยคือถามแกทุกอย่างว่า ว่า เอ่อ พี่แบบไหนดียังไงดีแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหมยังไงดีก็จะให้เขาช่วยช่วยตัดสินใจ ตัดสินใจใน ในหลายๆเรื่องเพราะว่าแอนก็ยังไม่เคยแบบมีวงมีนักมีมีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างแอนก็ คิดเองตัดสินใจเองไม่ได้ เราก็จะพูดกันอยู่เสมอว่าเรามีกันอยู่แค่นี้ถ้าสมมติว่า เรารู้ว่าพี่เหนื่อยเราก็อยากไปอยู่ตรงนั้น ถ้าเรามีความสุขเราก็มีอย่างเราก็อยากมีความสุขด้วยกัน เวลาเราเหนื่อยเราก็อยากเหนื่อยด้วยกันคือไม่ว่าจะยังไง เราจะไม่มีทางที่แบบ ไม่มีทางที่จะทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าเราโอเคมากกว่า ความรู้สึกมันต้องเท่ากันแล้วมันต้องช่วยกันพยุงที่จะแบบ ไปได้ในแต่ละวัน หนูก็รู้ว่ามัน ตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันความเหนื่อย ความเหนื่อยของพี่เขากับหนูมันไม่ต่างกันเลยมันไม่ได้ต่างกันเลยค่ะแต่หนูรู้สึกว่าหนูบ่นได้ แต่เขาบ่นไม่ได้เพราะเขาเป็นผู้นำกว่าหนูเขาเขาต้อง แสดงให้หนูรู้ว่าเขามาเขาแบบไหวกว่า อืม แต่จริงๆอ่ะมันบ่นบ่อยมันก็ไม่ดีถูกไหมคะแต่หนูแบบแค่อยากเล่าให้